ผัวเตะอะ เออเอามีดแทงผัวเงี้ยแม่งติดคุก อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ คือผมเคยทำโครงการแบบช่วยหานมผงอะ ไปให้ในเรือนจำแล้วก็หาพวกผ้าอ้อมผ้าอะไรพวกเนี้ยให้เรือนจำแล้วก็รวมทั้งหาพวก พูดง่ายๆคือของที่ผู้หญิงต้องใช้อะไปให้เรือนจำเพราะแต่ก่อนมันจะ มี พี่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขาเป็น ผู้อำนวยการเรือนจำของทัณฑสถานหญิงอะ พี่คนเนี้ยเขาไม่เอ่ยชื่อเขาจบจากเชียงใหม่อะนะครับแล้วพอดีรู้จักเขาอะเขาบอกเฮ้ยในคุกแม่งน่าสงสารว่ะแล้วไปในคุกเสร็จวันหนึ่งไปเจอลูกน้องเก่าเว้ยแต่มันไม่ได้ติดคุกมันไปเป็นผู้คุม มันชื่อออยมันชื่อออยเป็นมันเคยไปทำงานกับผมที่แปซิฟิกไอ้ออยเนี่ย จบ อักษรจุฬานะ ตัวใหญ่มากมันเป็นผู้หญิงตัวใหญ่มากนามสกุลมันเนี่ยถ้าผมพูดนะน้าจะต้อง รู้จักเลยมันเป็นนามสกุลนักการเมืองคนหนึ่งอะอยู่แถวๆลพบุรีไม่ต้องไปพูดนามสกุลเขาผมก็ตกใจเฮ้ย ออยมาอยู่นี่เหรอบอกอืมหนูสอบเนี่ยติดเป็นเนี่ยติดราชทัณฑ์เนี่ยหนูก็มาอยู่ที่เนี่ยอะไรประมาณเนี้ยก็เจอมันในคุกแหละแต่มันเป็นผู้คุมนะไม่ได้เป็นนักโทษ ก็ได้คุยกับคนคุกอะบางทีเราก็ คดีแบบนี้ติดคุกเหรอวะบางคนบอกไม่มีทนายจ้างไม่มีเงินจ้างทนาย ไม่มีหรอกก็สู้ไปเนี่ยแล้วตำรวจก็มักจะบอกว่าคุณรับสารภาพไปก่อนคุณรับสารภาพไปก่อนคุณรับสารภาพไปก่อนโทษจะได้ลดครึ่งบางคนแม่งแบบ คือมันก็รับสารภาพอารับๆๆๆ <chuckles> รับเสร็จแม่งติดคุกเลย นึกออกไหมคือต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเราถึงได้เคยพูดไงว่าเฮ้ยตกลงคุกไทยนี่แม่งมีไว้ขังใครวะ เออแล้วบางทีผมย้ำไงว่าผม กล้าพูดเรื่องเหล่านี้เพราะว่า ผม เคยเข้าไปดูชีวิตคนคุก แล้วก็ได้ฟังคนรู้จักอะที่แม่งอยู่ในคุกมันมาเล่าให้ฟังอะ ก็แต่ก็ไม่ใช่ว่าผู้คุมในคุกทุกคนจะเลวหมดนะไม่ใช่เลวหมดนะแต่มีผู้คุมบางคนก็ดีน้าเคยได้ยินไอ้โครงการไอ้ cuff ที่แปลว่ากุญแจมือไหม Cuff and Cook อะ
อืม
เคยได้ยินใช่ไหมคือผมไปทำโครงการนี้ตั้งแต่ตอนแรกที่เขาทำที่โครงการแรกๆเลยอะอยู่ที่อยุธยาแล้วก็อีกโครงการหนึ่งที่เขาทำเป็นพวก Pilot Project อะก็คืออยู่ที่ ราชบุรีผมตอนนั้นผมทำรายการทีวีอะผมไปทำอันนี้ให้แล้วหลังๆเนี่ยมันก็จะกระจายไปที่แปดริ้วก็มีไปที่อะไรก็มี คือ Cuff and Cook คนเนี้ย มันมีผู้คุมคุกคนหนึ่งอะซึ่งจบสัตวแพทย์ที่เกษตรน้องคนเนี้ยตอนแรกผมก็ไม่รู้เขาจบสัตวแพทย์หรอกเอาคุยไปคุยมาอ้าวจบสัตวแพทย์เหรอวะ คือคนในคุกอะหมายถึงว่าผู้คุมไม่ได้เลวทุกคนนะบางคนแม่งก็เลวบางคนแม่งก็ดีอะไรประมาณเนี้ยแต่ย้ำผมกลับมาย้ำวันเนี้ยที่ผมจะพูดว่าเรื่องทักษิณกลับมาประเทศไทยเนี่ย ผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าการที่เขาตัดสินใจหนีไปเมื่อวันที่4เนี่ยแล้วเขาย้อนกลับมาเนี่ย โอเคระหว่างนั้นน่ะเขาคงเจรจากันอย่างถึงพริกถึงขิงอะนะถึงพริกถึงขิงคือแบบโอเคกูกลับมาแน่เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันแย่ไปกว่าเดิมก็ผมจะรอดูไงว่าวันพรุ่งเนี้ยศาลจะตัดสินอะไรนะครับศาลจะตัดสินอะไร คือถ้าบอกว่าโอ้โฮแบบ ทักษิณไม่ผิดเลย ซึ่งผมเชื่อว่าทักษิณเนี่ยจะไม่โดนตัดสินว่าตัวเองผิดเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีอำนาจรัฐณขณะที่เขาติดคุก ต่อให้เขามีอำนาจเหนือ รัฐมนตรีบางคนหรือว่าเหนือ นักการเมืองบางคนอะไรก็ตามแต่ว่าณขณะนั้นเนี่ยเขาอยู่ในสภาพของการที่แบบไม่ได้มีตำแหน่งแห่งหนใดๆนะครับ แต่ผมกำลังจะรอดูว่าศาลจะตัดสินลงโทษอีพวกผู้คุมพวก หมอเหมออะไรหรือเปล่าแต่ถ้าสมมุติตัดสินลงโทษอีพวกนั้นน่ะแล้วทักษิณไม่โดนอะไรเลยเนี่ย ซึ่งผมมองว่ายากทักษิณอาจจะโดนเรื่องเดิมก็คือคุณโดนตัดสินมาแค่1ปีคุณก็กลับเข้าไป1ปีแต่เมื่อกี้ที่ผมพูดทิ้งท้ายก็คือเวลาเข้าไปอยู่ในคุกอะราชทัณฑ์มันจะมีอิทธิฤทธิ์มากมันจะบอกคนนี้เป็นนักโทษชั้นดีอะไรของมันเนี่ยนะมันก็ทำได้ ก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะเอายังไงอีกนะครับก็ โอเคอุ๊ยอะเกือบหมดเวลาแล้วนะก็จริงๆแล้วนะก็ ไม่รู้อะก็เขาถึงได้พูดไงคุกไทยแม่งมีไว้ขังหมานะครับ
<chuckles>
เออมันแบบ มันคือผมพูดจริงๆมันต้องเข้าไปอยู่แบบไม่ใช่คำว่าอยู่ในคุกคือไม่ได้ตัวเองเข้าไปติดคุกกูไม่อยากติดคุกแล้วนะแต่มันต้องไปคุยนะครับเราไปคุยแล้วเราพวกเนี้ยแล้วคนที่ออกจากคุกอะ อย่างที่เราเคยทำสกูปเขาอะเขาเล่าให้เราฟังหมดอะ ว่าอะไรยังไงแบบไหนอะไรประมาณเนี้ยแต่ถามว่าเราเชื่อเขาหมดไหม บางคนเราก็เชื่อหมดบางคนเราก็เชื่อไม่หมดวันนานะครับผมก็เอาเป็นว่า รอดูพรุ่งเนี้ยแต่พรุ่งนี้ตอนเราเข้ารายการ7โมงเนี่ยก็ยังไม่รู้หรอกทักษิณเพราะยังไม่ได้ไปศาลเขาจะไปศาลศาลจะนัด
ยังไม่รู้ อืม
ศาลนัด10โมงเปล่าวะนาไม่แน่ใจเดี๋ยวนะ
9 โมงครึ่ง
ไม่แน่ใจแต่ว่าไม่ได้7โมงอะรับรองเรายังไม่รู้เรื่องหรอกแต่ก็เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่า
อืม